สวัสดีครับผมอู่ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับวันนี้จะมาอัปเดตล้อถอดป้ายแดงนะครับ ตอนนี้ว่ามี สินค้าตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรกนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อรีโวขอบ 17 นะครับรีโวขอบ 17 ถอดป้ายแดงนะครับ พร้อมยาง Bridgestone นะครับ 265 65 R17 นะครับ ชุดนี้เป็น ปี 25 นะครับ ปี 25 สัปดาห์ 04 ปี 25 ถอดจากรถใหม่ป้ายแดงนะครับ ตุ่มหน้ายางยังอยู่ชัดๆนะครับ สภาพใหม่ๆ สวยๆนะครับผม ชุดนี้นะครับล้อพร้อมยางอยู่ที่ 25,500 บาทนะครับ 25,500 บาท ใส่กับ Fortuner ก็ได้นะครับ Fortuner ตัวเก่าแล้วก็ Vigo นะครับ Vigo ตัวสูงที่เป็นล้อตัว 6 รูนะครับ ใส่ได้เลยนะครับ 25,500 เอามาล้อเก่ามา turn เป็นส่วนลดได้นะครับผม ตัวต่อไปเป็นตัวนี้เป็น Xpander ขอบ 17 ครับ Xpander ขอบ 17 ติดยาง Bridgestone 205 55 R17 นะครับ ตัวนี้ปี 24 นะครับ สัปดาห์ 11 ปี 24 ถอดจากรถใหม่ป้ายแดงที่โชว์รูมนะครับ สีเส้นหน้ายางยังอยู่เนี่ยครับ สภาพใหม่ๆ สวยๆ นะครับ สวยๆ เป๊ะๆ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับผม พร้อมใช้งานได้อีกยาวๆ นะครับ ชุดนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 15,500 บาทนะครับ 15,500 บาท สามารถนำล้อเก่ามา turn เป็นส่วนลดได้เหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปปาเจโร่นะครับ ปาเจโร่2ติดยางโยโกฮาม่า265 60 R18 ครับ 265 60 R18 ชุดนี้ ปี 24 นะครับ ปี 24 นะครับ ถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับ สภาพสวยๆนะครับ นี่ ตุ่มหน้ายางชัดๆนะครับ สภาพใหม่ๆ สภาพใหม่ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ชุดนี้นะครับล้อพร้อมยางอยู่ที่ 25,500 บาทนะครับ 25,500 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ยังไม่รวม turn ล้อเก่านะครับ สามารถนำล้อเก่ามา turn เป็นส่วนลดได้นะครับ ตัวนี้เป็นไททันนะครับ ไททันขอบ 18 เป็นไททันรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้ติดยาง Bridgestone 265 60 R18 นะครับ ชุดนี้ปี 23 นะครับ เป็นยางปี 23 ตัวนี้ ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 21,000 บาทนะครับ 21,000 บาทนะครับ สามารถนำล้อเก่ามา turn เป็นส่วนลดได้นะครับนี่สภาพใหม่ๆ สวยๆ เป๊ะๆ แบบนี้เลยนะครับ ถ้าแยกยางอยู่ที่ 15,000 บาทนะครับ แยกยางอยู่ 15,000 บาทนะครับ เนี่ยแยกยางก็จะเป็นประมาณนี้นี่ ตัวนี้ก็แกะออกมาแล้วนะครับ 265 60 R18 Bridgestone Dueler HT 684 นะครับนี่ยางปลายปี 23 นะครับ เนี่ยครับ สภาพสวยๆ แบบนี้นะครับ ตัวนี้แยกยาง ใส่กับรถตัวสูงขอบ 18 ได้ทุกรุ่นครับ ตัวนี้อยู่ที่ 15,000 บาทครับ เป็นปี 23 ตัวต่อไปยางถอดป้ายแดง 265 65 R17 นะครับ ตัวนี้ปี 23 เหมือนกันนะครับ ดูเลอร์ HT 684 นะครับ ตัวนี้สภาพใหม่ๆ สวยๆ นะครับ ตัวนี้4เส้นอยู่ที่ 12,000 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ 12,000 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยยางถอดป้ายแดง ตัวต่อไป Dunlop 205 R16 นะครับ 205 R16 เป็นรุ่น AT 20นะครับ ตัวนี้เป็นยางปลายปี 23 นะครับ ใส่รถกระบะตัวเตี้ยได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ที่เป็นขอบ 16 นะครับ จะเป็นเบอร์ตรงของนาวาร่าครับ D-Max Vigo Revo ใส่ได้หมดครับไททันก็ใส่ได้ นี่ยางปลายปี 23 นะ สภาพสวยๆ ใหม่ๆ ถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับ นี่สี่เส้นตุ่มหน้ายางยังอยู่นะครับ ใช้อีกยาวๆ ตัวนี้ถูกมากๆนะครับสี่เส้นอยู่ที่ 6,500 นะครับ 6,500 พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับต่างจังหวัดจะส่งได้นะครับ 6,500 รวมส่งให้เรียบร้อยนะครับ ตัวต่อไป ยางรถเก๋งอีโคคาร์ขอบ 14 นะครับ 165 65 R14 นะครับ 165 65 R14 ตัวนี้ ปี 25 นะครับ ยางปี 25 เป็นรุ่น Ecopia EP 150 นะครับ ใส่กับ รถเก๋ง Eco Car ขอบ 14 ได้ทุกรุ่นนะครับ จะเป็นพวก City หรือว่า Vios ตัวเก่าก็ใส่ได้ครับมีลาดอันนี้เบอร์ตรงของมีลาดทำมีลาดเอทาใส่ได้หมดเลยนะครับนิสสันมาร์ชนะครับสภาพใหม่ๆ สวยๆ ชุดนี้สี่เส้นอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาทนะครับ พร้อมใส่ให้เรียบร้อย เดี๋ยวพาไปดูทางโซนนู้นบ้างนะครับ ก็จะมี ไททันขอบ 17 นะครับไททันขอบ 17อันนี้ติดยาง ปี 23 นะครับ ยางปลายปี 23 265 65 R17 นะครับ ตัวนี้ล้อพร้อมยางถอดป้ายแดงนะครับ สภาพ นี่ครับ ตุ่มหน้ายางยังอยู่ชัดๆนะยังไม่ได้เช็ดทำความสะอาดครับ ตัวนี้ ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 16,500 บาทครับ 16,500 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะมีปาเจโร่นะครับปาเจโร่ฟอร์ด อันนี้ Ford XLS นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 17 นะครับ พร้อมยาง Bridgestone ก็จะมี 2 ราคานะครับ จะมีถอดป้ายแดงปี 24 นะครับ อันนี้สภาพใหม่ๆนะครับสีเส้นยังอยู่นะครับ ถอดป้ายแดงปี 24 จะอยู่ที่17,500 นะครับ ถอดป้ายแดงปี 25 อยู่ที่ 19,500 นะครับผม ตัวต่อไปตัวนี้เป็น Everest V6 ขอบ 21 นะครับ Everest V6 ขอบ 21 ตัวนี้ หายากมากๆนะครับ ตัวนี้มีน้อยนะครับ รถมีจำนวนจำกัดนะครับ ตัวนี้ เป็นปี 25 ครับ ปี 25 ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 28,500 บาทนะครับ 28,500 บาทนี่สภาพได้สภาพ ใหม่ๆ แบบนี้เลยนะครับ ใหม่กริบถอดจากรถที่โชว์รูมนะครับ 28,500 บาทนะครับ อันนี้ เป็น Everest 10 นะครับ Everest ขอบ 18 ครับ ใส่กับ Ford Ranger ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 18 นะครับ ขอบ 18 ติดยางกูเดีย2 55 65 R18 ครับ ตัวนี้ปี 25 นะครับ ปี 25 สภาพถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับ สวยๆเป๊ะๆทุกล้อนะครับ ตัวนี้ไม่มีตำหนิ ตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 19,500 บาทนะครับ 19,500 บาท ก็จะมีอันนี้เป็นเอเวอเรสต์ขอบ 18 นะครับ ตัวนี้จะเป็นฟอร์ดตัวสปอร์ตนะครับสปอร์ตขอบ 18 ราคาเท่ากันนะครับ 19,500 บาทนะครับผมเป็น ปี 25 นะครับ ปี 25 ทั้งคู่เลยนะครับ 19,500 บาท สามารถนำล้อเก่ามา turn เป็นส่วนลดได้นะครับ แล้วก็จะมี MU-X RS นะครับ MU-X RS ตัวนี้ พร้อมยางปลายปี 24 นะครับ ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone ครับนี่สภาพถอดจากรถใหม่ป้ายแดงที่โชว์รูมนะครับ ตุ่มสีหน้ายางยังอยู่นะครับ สภาพใหม่เป๊ะๆตัวนี้ล้อพร้อมยางอยู่ที่ 35,500 บาทนะครับ 35,500 บาทนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้ประกอบกับยางดันลอปไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะราคาเบาๆหน่อยครับ ตัวนี้ผม จำราคาไม่ได้โทรมาสอบถามกันนะครับถ้าสนใจนะครับผม แล้วก็จะ มีประมาณนี้นะครับ มีประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยางใหม่นะครับ ยางใหม่โปรโมชั่นนะครับ มีหลายไซส์หลายเบอร์นะครับ สนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยว จะมาอัปเดต ราคาแล้วก็สต็อกยางให้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ